ฝรั่งกิมจูเนี่ยมันดูแลง่ายทนแล้ง ทนน้ำท่วมน้ำท่วมไม่ตาย โรคและแมลงไม่มียกเว้น แมลงวันทองมาเจาะที่ผล เราก็แค่ห่อ ห่อผลไม่ให้แมลงวันทองมารบกวน เรื่องเพี้ยแป้ง มันอาจจะไปเกาะที่ใบอะไรพวกนี้เราก็แค่ ไปป้องกันมดอย่าให้มันไต่ขึ้นต้น เอาพวกเปลือกไข่ขี้เถ้าอะไรพวกนี้ มาหว่านรอบโคนต้นเราก็จะไม่มีมดขึ้นไปรบกวน เพี้ยแป้งมันก็จะไม่มีบางคนบอกว่าน้อยหน่าเนี่ยมันมีเพี้ยแป้งเยอะคือเราสังเกตไหมครับผมน้อยหน่าเนี่ยพอเวลาออกลูกมาเนี่ยเพี้ยแป้งไปเกาะเลย เพี้ยแป้งเยอะเพี้ยแป้งชอบชอบน้อยหน่า น้อยหน่าก็เป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับฝรั่งเพราะนั้นน้อยหน่าเนี่ยหลายๆคนยังไม่เคยห่อเพราะนั้นห่อแบบฝรั่งเลย พอเราห่อแบบฝรั่งเนี่ย มันก็ง่ายในการที่จะได้ผลสวยๆ ไม่ต้องมีเรื่องโรคแมลงรบกวนเพราะนั้นนอกจากสะเดา ฝรั่ง น้อยหน่า ที่ดูแลง่ายแล้วมีไผ่อีกชนิดหนึ่ง ไผ่เนี่ยเราก็ต้องเลือกไผ่ที่มันออกหน่อทั้งปี ประเภทไผ่เลี้ยงหวานไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยกับไผ่กิมซุงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเป็นขนาดหน่อมันคนละชนิดกันไผ่กิมซุงเนี่ยหน่อมันใหญ่หน่อหนึ่งเนี่ยเป็นกิโล นะครับผมแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยหน่ออาจจะสองขีดสามขีดนะครับผมหน่อเล็กเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกส่วนไผ่กิมซุงเนี่ยมันก็ทำได้ทุกเมนูเหมือนกับไผ่เลี้ยงหวานนั่นแหละทำได้ทุกเมนูไปแกงไปต้มจืด เอาไปจิ้มต้มจิ้มน้ำพริกเอาไปทำซุปหน่อไม้ได้เหมือนกันได้เหมือนกันเป็นหน่อไม้หวานออกหน่อทั้งปีเหมือนกันคือคือถ้าเราให้น้ำมันก็จะออกหน่อในหน้าแล้งหน้าฝนก็ออกหน่อปกติของมันอยู่แล้วคือออกหน่อสามารถมีผลผลิตได้ทั้งปี และไผ่ มันไม่มีโรครบกวนเหมือนกับ สะเดา เพราะนั้นไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ปุ๋ย อาจจะใส่ขี้วัวบ้าง นะครับผมใส่ขี้วัวใส่ปุ๋ยหมักไปบำรุงมันให้มันหน่อดกแค่นั้นเองนะครับผมและความยากของไผ่เนี่ย ความยากของไผ่ก็คือ ทุกปีมันจะมีงานอยู่งานที่หนักเหมือนกันคือต้องไปแต่งกอมันทุกปี เพื่อให้กอมันโล่ง เอาต้นบางต้นบางลำบางลำที่มันแก่นะเอาออกบ้างเพราะนั้นเราจะใช้เวลาประมาณถ้าปลูกหนึ่งไร่เนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งในการแต่งกอให้มันดูสะอาดดูโล่ง นั่นคือความยากของการปลูกไผ่แต่เงินที่จะไปลงทุนเกี่ยวกับไผ่ ไม่มีคล้ายๆกับสะเดามีก็คือน้ำที่จะไปลดให้มันออกหน่อในหน้าแล้ง โรคแมลงสารเคมีไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เราก็ถ้าจะใส่ก็หว่านขี้วัวอย่างเดียวหว่านขี้วัวหว่านขี้เป็ดขี้ไก่คือขี้ตระกูลขี้ทั้งหมดดูแลแค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำระบบน้ำให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ นี่คือ พืชที่มันใช้ต้นทุนน้อยอีกอย่างหนึ่งคือ มะขามเทศ มะขามเทศเนี่ยก็ มันมันดูแลไม่ไม่เยอะนะครับผมมันโตเร็วปีเดียวเนี่ยได้เก็บติดดอกออกฝักได้ผลเลยนะครับผม แล้วก็รายได้ของมะขามเทศเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ไร่หนึ่งนะครับผมผลผลิตเก็บฝักสดขายเนี่ยไร่ละ ไร่ละเป็นแสนอายุสามปีนะครับผมอายุสามปีโตเต็มที่อายุสามปีเนี่ยไร่ละเป็นแสน นี่คือรายได้เป็นแสนนี่แค่แปดสิบต้นเองนะเพราะไร่หนึ่งเนี่ยมันมันปลูกห้าคูณห้า แปดสิบต้น นะครับเพราะนั้นพืชเหล่านี้นะครับผม คุณสมบัติพิเศษของมันปลูกง่ายดูแลง่ายใช้ทุนไม่เยอะ ราคา ราคา ดีปานกลางจนถึงดีมากนะครับผมฝรั่งน้อยหน่าเนี่ยปานกลางไผ่เนี่ยราคาปานกลางยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แต่สะเดาเนี่ยร้อยขึ้นกิโลร้อยขึ้นมะขามเทศราคาขายฝักสดเนี่ย กิโลตั้งแต่ห้าสิบจนถึงร้อยยี่สิบแล้วแต่ว่าเราไปขายที่ไหนขายบ้านนอกก็ห้าสิบถึงแปดสิบขายในเมืองแปดสิบจนถึงร้อยยี่สิบ ราคาดีมาก มะขามเทศราคาระดับน้องทุเรียนนะครับผมน้องๆทุเรียนแต่การดูแลเนี่ยคนเรื่องกันเลยระหว่างทุเรียนกับมะขามเทศหรือทุเรียนกับสะเดานะครับผมนี่คือวิธีเลือกพืชที่ง่ายคือมันมีอีกหลายตัวนะครับผมสำหรับพืชที่ง่ายๆเนี่ยแต่แต่ผมเอ่อ ผมไม่เคยลองปลูก ผมก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆไม่ได้เดี๋ยวผมพูดแล้วเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวมันจะเป็นข้อมูลที่ผิดเพราะนั้น พืชสี่ห้าชนิดเนี่ย ถ้าเราจะปลูกเพื่อทำรายได้นะครับผมปลูกอย่างละหนึ่งไร่ปลูกไม่เยอะอ้าว ผมบอกว่าทำไมรายได้มันดีทำไมให้ปลูกแค่ไร่เดียวล่ะทำไมไม่ปลูกห้าไร่สิบไร่ คือ ถ้าปลูกมากเนี่ย ผลผลิตมันออกเยอะ พอผลผลิตมันออกเยอะเนี่ยเราขายในตลาดในชุมชนพื้นที่ในหมู่บ้านเราในอำเภอเราตำบลเราเนี่ยมันขายพอดีขายหมดพอดีถ้าเราปลูกมากเนี่ย มันขายไม่หมด ขายไม่หมดเราก็ต้องวิ่งไปขายไกลๆ พอวิ่งไปขายไกลๆเนี่ย ต้นทุนค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเพราะนั้นปลูกมากมันก็ใช่ว่าจะดีเพราะเราต้องไปขายส่ง ขายแบบถูกในจำนวนเงินในจำนวนที่มันมากเกินเนี่ย เพราะนั้นปลูกหนึ่งไร่เนี่ยกำลังพอดีคือขายแค่ เราขายเองกับขายส่งกับแม่ค้าในชุมชนเนี่ยมันพอดีไม่ต้องไปปลูกเยอะนะครับผมแล้วก็คนทำเกษตรวัยอย่างเราเนี่ยอายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ยห้าสิบหกสิบคนเกษียณแล้วเนี่ยหกสิบห้าไร่เนี่ยมันไม่เหนื่อยมากมันเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเหนื่อยไม่มาก การดูแล พอมันง่ายเนี่ย เราทำงานไม่เหนื่อยเพราะเราไม่ต้องไปดูแลมัน เรื่องหญ้าผมก็บอกไปแล้วพืชพวกนี้มัน มันสู้กับหญ้าได้สบายเราไม่ต้องไปดูแลหญ้าคือไม่ต้องตัดเสียนให้เอ่อตัดหญ้าให้เตียนโล่งเหมือนเหมือนสวนทุเรียนอย่าไปทำอย่างนั้น เสียเงินเสียเวลาเปล่าๆไม่ต้องไปดูแลหญ้าไม่ต้องดูแลหญ้ากลัวงูก็ไม่ต้องไปเดินมันบ่อย ไม่ต้องไปเดินดูมันบ่อย <laughs> ถ้ากลัวงูนะครับผมแต่จริงๆแล้วงูไม่ได้มีถ้างูมีเนี่ยสวนผมเนี่ยรกมากถ้างูมีเนี่ยผมไม่ได้มานั่งคุยกับเพื่อนแล้ว นะครับผมผมคงจะ <laughs> ถูกงูกัดตายไปแล้วงูไม่ได้กัดคนง่ายๆเพราะนั้นอย่าไปอย่าไปกลัวเรื่องหญ้าหญ้าไม่ต้องไปดูแลมากนี่คือวิธีคิดเลยว่า ปลูกพืชยังไงเนี่ย หนึ่งใช้ทุนน้อยได้ผลผลิตราคาดีดูแลง่ายดูแลความดูแลง่ายเนี่ยมันเราไม่เหนื่อย แล้วเราทำเกษตรอินทรีย์ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีไง เกษตรอินทรีย์ มันเป็นเกษตรอินทรีย์โดยร้อยเปอร์เซ็นต์จากการเลือกพืชเท่านั้นเองเพราะนั้นเราจะไปโฆษณาว่าเรา ปลูกพืชที่มันปลอดสารไม่มีสารเคมีเป็นออร์แกนิกเนี่ย มันทำง่ายมากนะครับผมเพราะนั้นเกษตรอินทรีย์เนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับผมพอเริ่มต้นจากตรงนี้เราไปพูด ใครต่อใครโดยไม่กระดากปากเลยว่าเราก็จะไปโกหกเขาว่าเราปลอดสารและแอบใช้สารเคมีเพราะพืชต้นนี้พืชนี้มันไม่ต้องใช้สารเคมีในการที่จะป้องกันแมลงเพราะว่ามันไม่มีโรคและแมลงนะครับผม นี่คือ วิธีคิดในการทำเกษตรของผม วิธีการเลือกเนี่ย เลือกเลือกจากพืชง่ายๆนะครับผมมันมีอีกหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าพอผมปลูกแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมตอนนี้เอาแค่ห้าหกตัวที่ผมบอกไปก่อนปลูกแค่นี้ก่อนนะครับผมแค่นี้ก็อยู่ดีกินดีแล้วมีรายได้ตลอดทั้งปีคือพืชพวกนี้นะครับผมฝรั่งกับน้อยหน่าเนี่ยมันออกมันออกทั้งปีไผ่เนี่ยออกทั้งปีเพราะนั้นมีรายได้เป็นรายวันได้เลยนะครับผมแต่สะเดากับมะขามเทศออกเป็นฤดูออกเป็นฤดู สะเดาเนี่ยฤดูของมันก็คือตุลาจนถึงกุมภา พอสะเดาหมดสะเดาใกล้ๆจะหมดสะเดาเริ่มขายไม่ดีแล้วมีมะขามเทศต่อเลยช่วง ธันวามกราไปจนถึงเมษา ฝนมาเมื่อไหร่มะขามเทศก็เลิกเก็บ คือมะขามเทศข้อเสียมันก็คือแพ้ฝน คือมีฝนไม่ได้ผลผลิตจะไม่ดีติดดอกไม่ดีติดฝักไม่ดีแล้วก็เวลาฝนตกทำให้ฝักมันเป็นเชื้อรามันจะไม่สวยขายไม่ค่อยได้นะครับผมต้องคัดทิ้งคัดทิ้งเพราะนั้นมะขามเทศมีมีข้อเสียอยู่อย่างก็คือเรื่องฝน นะครับแค่นั้นเอง <coughs> ส่วนต้นทุนอย่างอื่น แทบจะไม่มีน้อยมากถ้าเราใช้ถ้าเรารู้จักหมักปุ๋ยใช้ขี้วัวนะครับผม